เขาจะเป็นเหมือนทองคำที่ผ่านไฟ เพื่อจะทำให้ชีวิตของเขาสง่างามมากยิ่งขึ้นทองคำเนี้ยยิ่งเผาไฟยิ่งเผาไฟยิ่งมีค่ายิ่งมีค่ายิ่งแพงขึ้นเช่นเดียวกันพระเจ้าให้ไฟแห่งความทุกข์ยากลำบากมาสู่ชีวิตของท่านเพื่อจะพัฒนาชีวิตของท่านให้มีค่ามากยิ่งขึ้นเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้ผ่านเข้ามาแล้วท่านยังคงยืนหยัดในการทำตามพระเจ้า ความเชื่อของท่านจะเพิ่มขึ้น ความรักของท่านที่มีต่อพระเจ้าความรักของท่านที่มีต่อผู้อื่นจะทวีมากขึ้น ความอดทนของท่านจะทวีมากขึ้นโอ้สิ่งต่างๆทั้งหมดนี้ไฟแห่งความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้กำลังพัฒนาชีวิตของท่านให้จำเริญขึ้น ท่านกำลังอยู่ในเบ้าหลอมเงินอยู่ในเตาถลุงทองคำเพื่อจะให้กลายเป็นเงินและทองคำอันล้ำค่ามีแร่อยู่ก้อนหนึ่งไม่รู้เป็นทองหรือเปล่าเอาไปเผาเผาปุ๊บ ไหม้หมดเลยแสดงว่าอันนั้นทองปลอมทองเก๊ไม่ใช่ทองจริง แต่พอเผาปุ๊บโอ้โหเหลือแต่ทอง ล้วนๆแสดงว่าไอ้แร่เนี่ยเป็นทองแท้เป็นทองจริง ทำนองเดียวกันความทุกข์ความยากลำบากเหล่านั้นเนี่ยกำลังเข้ามาเพื่อจะ พัฒนาชีวิตของเราบางที คริสเตียนเอ๋ยชอบหลอกตัวเอง คิดไปเองว่าฉันเนี่ยรักพระเยซูสุดใจเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ตอนร้องเพลงว่ารักพระเยซูฉันชูมือสูงกว่าใครในโบสถ์ <laughs> แล้วฉันร้องดังที่สุดด้วย แล้วก็ฉันก็บอกคนเสมอเลยว่าฉันรักพระเยซูดังนั้นฉันต้องเป็นคนที่รักพระเยซูมากๆแน่ๆเลย อันนั้นก็ดีมากนะครับสมควรทำต่อไปแต่ว่าบทพิสูจน์มันอยู่เมื่อไฟแห่งความทุกข์ยากลำบากเข้ามาคุณยังคงยืนหยัด รักพระเยซูอยู่หรือไม่ เมื่อคุณรับใช้พระเจ้าแล้วมีคนชื่นชมโอ้โหเยี่ยมมากเก่งมากดีมากแล้วคุณยังรับใช้ต่อไปก็ดีมากแต่นั่นก็เป็นแบบธรรมดาแต่ว่าเมื่อคุณรับใช้พระเจ้าแล้วคนก็บอกอยากจะได้หน้าอยากจะเด่นอยากจะดังดูสิมันก็เลยทำอย่างนั้นมันก็เลยมาเป็นทีมนมัสการมันก็เลยไปทำอย่างนั้นมันก็เป็น โอ้คนเข้าใจผิดคนใส่ร้ายเรา โอกาสทองที่ฉันจะพิสูจน์ความรักที่ฉันมีต่อพระเยซูแม้คนจะเข้าใจผิดฉันฉันยังจะรับใช้พระเจ้าต่อไป นั่นคือโอกาสทองที่มาถึงที่จะพิสูจน์ความรักที่เรามีต่อพระองค์ แต่ใครก็ตามที่ทำเช่นนั้น เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตเขาจะรับความสุขทั้งปัจจุบันและในอนาคตที่จะมาถึง เพราะว่าเขาได้ยืนหยัดจนถึงที่สุด